วันนี้แก้มเล่าจะมาเล่าตำนานสุดยอดนายพรานผู้แก่กล้า ตาพรานบุญ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามช่องแก้มเล่าชาแนลด้วยนะคะ ตามตำนานของตาพรานบุญ โดยชาดกทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า มีนายพรานคนหนึ่ง มีชื่อว่านายพรานบุญทิก เป็นชาวเมืองปัญจาลนคร ว่ากันว่านายพรานบุญคนนี้ เป็นพรานที่ยิ่งใหญ่ เป็นพรานที่สุดยอดเหนือพรานทั้งปวง มีวิชาอาคมที่แก่กล้า และสามารถเดินทางเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้ ต่อมา นายพรานบุญทิกได้ใช้วิชาอาคมช่วยเหลือท้าวชมพูจิต พญานาคราชปกปักรักษาเมืองปัญจาลนคร ให้รอดพ้นจากความตายได้ ท้าวชมพูจิตจึงตอบแทนนายพรานบุญทิกด้วยการพาไปนาคพิภพเป็นเวลา7 วัน และมอบแก้ววิเศษให้ พร้อมกับให้คำสัญญาว่าหากนายพรานต้องการสิ่งใดให้มาหาข้า ข้าจะให้ทุกอย่างเป็นการตอบแทน กาลเวลาต่อมา นายพรานบุญได้ออกไปล่าสัตว์ในป่าหิมพานต์และได้พบกับนางกินนรหรือกินรี ลักษณะเป็นครึ่งนกครึ่งคน ทั้งเจ็ดเป็นธิดาของท้าวทุมราชเจ้าเมืองกินรา ได้เล่นน้ำอยู่และได้ถอดปีกและหางของตนตั้งไว้บนบก ส่วนตัวได้ลงเล่นน้ำอยู่ในสระ นายพรานบุญทิกที่ซุ่มดูอยู่นั้น จึงไปยึดปีกและหางมาได้นางหนึ่ง เมื่อนางกินรีทั้งเจ็ดเล่นน้ำเสร็จจึงสวมปีกและหางเพื่อจะบินกลับเมืองของตน และได้พบว่าปีกและหางของนางมโนราน้องคนสุดท้องได้โดนนายพรานบุญทิกยึดเอาไปได้ พี่ๆทั้งหกนางไม่สามารถช่วยอะไรได้ จึงบินกลับเพื่อไปทูลเรื่องราวแก่ท้าวทุมราชและนางเทพกินรี ซึ่งเป็นบิดามารดาของตนนั่นเอง นายพรานบุญจึงได้จับตัวนางมโนราไว้โดยใช้บ่วงนาคบาศที่ตนได้ไปยืมท้าวชมพูจิต ซึ่งเป็นของวิเศษของพญานาคที่ใช้จับกินรี นายพรานบุญได้จับนางมโนราไปถวายแก่พระสุทนได้สำเร็จ และพระสุทนโปรดปรานเป็นอย่างมากจึงมอบเมืองและแก้วแหวนเงินทองให้กับนายพรานบุญ ผู้คนจึงต่างนับถือในความสามารถของนายพรานบุญว่าเก่งกล้าสามารถยิ่งนัก ในทางความเชื่อแล้ว ผู้คนต่างก็เคารพนับถือตาพรานบุญเป็นอย่างมาก และการบูชาตาพรานบุญให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาก็คือ การมีสัจจะ และการละเว้นความชั่ว จะพบกับประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์ เช่น ค้าขายดี มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง มีเมตตามหานิยม ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เอ็นดู อีกทั้งยังช่วยปกป้องคุ้มครองผู้บูชาจากอันตราย และอาถรรพ์คุณไสยต่างๆอีกด้วย ในอดีตนั้น ตาพรานบุญถูกเรียกขานได้หลายชื่อ เช่น หน้ากากตาพรานบุญ หน้ากากมโนรา หรือน้าพรานบุญ ตัวละครในการแสดงมโนราของภาคใต้ มีเอกลักษณ์ในการแสดงที่ดูตลกขบขัน เป็นที่รักของคนดูทุกเพศทุกวัย มีความสำคัญในการสร้างบรรยากาศให้ครึกครื้น ซึ่งจะขาดเสียไม่ได้ มโนราถือเป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองที่สำคัญของภาคใต้ เป็นศิลปะด้านนาฏยศาสตร์ ที่จำเป็นต้องมีครูถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น พรานบุญก็นับเป็นครูมโนราที่สำคัญผู้หนึ่ง เพราะเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์ท่าทางในการแสดงที่ดูตลกขบขันในเรื่องมโนรานั่นเอง การบูชาหน้ากากพรานบุญนั้น สำหรับใครที่ต้องการจะบนบานกับตาพรานบุญ สิ่งที่จะบนบานก็มีแค่ผ้าขาวม้าหนึ่งผืนกับเหล้าหนึ่งขวด ปัจจุบัน ผู้ใดสนใจหน้ากากพรานบุญ หรือต้องการจะบูชากราบไหว้ ก็สามารถเดินทางไปบูชาหรือกราบไหว้ได้ที่วัดยางใหญ่ ตาพรานบุญ บ้านท่าศาลา ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชได้